5 บาทหมุนเวียนเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ปีพ.ศ. 2530 มียอดจำนวนการผลิต 41,514,000 เหรียญ เหรียญ 5 บาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ปีพ.ศ. 2531 มียอดจำนวนการผลิต 2,400,000 เหรียญ เดี๋ยวคลิปนี้วิดีโอนี้ป.ปลาจะพา FC มาดูเหรียญ 5 บาททั้ง 2 ปีพ.ศ. ซึ่งมียอดจำนวนการผลิตแตกต่างกัน แล้วก็ ราคารับซื้อคลิปล่าสุดในช่องของป.ปลานั้นทั้งปีพ.ศ. 2530 และ 31 มีราคา รับซื้ออยู่ที่เท่าไหร่ ช่อง P.P.A ศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกษาปณ์ไม่ว่าจะเป็นเหรียญกษาปณ์ผลิตน้อยหายากผลิตมากหาง่ายมีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญ สวัสดีครับ FC ผู้ติดตามช่องของ P.P.A ศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ช่องของ P.P.A เป็นช่องรับซื้อเหรียญแล้วก็จำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ ประเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ P.P.A จะ มาพูดถึงเกี่ยวกับเหรียญ5 บาทหมุนเวียน ในรูปแบบของ 5 บาทหมุนเวียนเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ มาพร้อมกับ จำนวนการผลิตและราคารับซื้อไม่ว่าจะเป็นเหรียญผ่านการใช้งานหรือว่าไม่ผ่านการใช้งานทั้ง 2 ปีพ.ศ. ท่านผู้ชมฮะ P.P.A แจ้งให้ทราบนิดนึงนะฮะเหรียญให้ทราบว่าเหรียญ5 บาท เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ทั้งปีพ.ศ. 2530 และ 31 นั้น มียอดจำนวนการผลิตแตกต่างกันค่อนข้างมากกันเลยทีเดียวฉะนั้นแน่นอนราคารับซื้อก็ ย่อมจะแตกต่างกันไปมากน้อยแตกต่างกันไปท่านผู้ชมฮะเนาะไม่เป็นการเสียเวลาสำหรับ FC ที่นั่งรอดูอยู่ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยว P.P.A จะเริ่มเลยเนาะ P.P.A ขอเริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ. 2530 เลยจำนวนการผลิตชัดเจนเท่าไหร่ราคารับซื้อปัจจุบันวันนี้ช่อง P.P.A และท้องตลาดอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ท่านผู้ชมฮะเหรียญ5 บาทหมุนเวียน ในรูปแบบของเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ปีพ.ศ. 2530 มียอดจำนวนการผลิตออกมาราวๆสัก 41,514,000 เหรียญ สภาพเหรียญผ่านใช้ผ่านการใช้งานส่งต่อได้ช่อง P.P.A รับซื้ออยู่ที่เหรียญละ 7-8 บาท สำหรับไม่ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะ ช่อง P.P.A รับซื้ออยู่ที่ราวๆเหรียญละ 40-50 บาท ก็ต้องเป็นเหรียญที่สภาพไม่ผ่านการใช้งานสวยดูดีท่านผู้ชมฮะนะคมชัดนะสภาพผิวเหรียญก็เอาง่ายๆเลยเนาะสวยสุดๆก็แล้วกันท่านผู้ชมฮะ P.P.A จะย้ำเสมอทางด้านสภาพผิวเหรียญ นี่คือราคาเหรียญ5 บาทหมุนเวียนเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ปีพ.ศ.
2530 ชัดเจนนะฮะคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปล่าสุด ก็ราคาจะอยู่ประมาณนี้ก่อน หลังจากนั้นจะเป็นเหรียญ5 บาทหมุนเวียนเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ปีพ.ศ. 2531 แจ้งให้ทราบเหรียญรุ่นนี้ท่านผู้ชมฮะรูปแบบนี้จะผลิตออกมามีอยู่2ปีพ.ศ.สำหรับเหรียญหมุนเวียนก็จะมีปีพ.ศ. 2530 แล้วก็ปีพ.ศ. 2531 ปีพ.ศ. 2531 ท่านผู้ชมฮะมียอดจำนวนอยู่ที่ประมาณราวสัก 2,400,000 เหรียญ สภาพผ่านการใช้งานส่งต่อได้ ช่องประปารับซื้อเหรียญละ 40-50 บาท สำหรับ เหรียญ5 บาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ปีพ.ศ. 2531 ไม่ผ่านการใช้งาน ไม่ผ่านการใช้งานเหรียญที่เก็บรักษาไว้อย่างดีไร้ตำหนิท่านผู้ชมฮะไร้ร่องรอย ช่องประปารับซื้ออยู่ที่เหรียญหนึ่งก็ประมาณราวๆสัก เหรียญละ100 บาท 100 บาทสำหรับ เหรียญไม่ผ่านการใช้งาน5 บาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ปีพ.ศ. 2530 นี่คือราคาเหรียญ5 บาทหมุนเวียนเหรียญรัชกาลที่ 9 เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ไม่ว่าจะเป็นปีพ.ศ. 2530 และปีพ.ศ. 2531 คลิปนี้เป็นคลิปล่าสุดชัดเจนเนาะท่านผู้ชมเนาะก็ราคาเหรียญก็จะอยู่กันประมาณแบบนี้ช่องประปาก็พยายามจะ ติดตามและก็ตรวจดูว่าราคาเหรียญแต่ละชนิดราคาแต่ละปีพ.ศ.แต่ละรุ่นท่านผู้ชมฮะมีราคากันอยู่ที่เท่าไหร่อะไรประมาณไหนบางครั้งปอปาก็ดูไม่ทันเช่นเดียวกันก็พยายามจะไปจับข้อมูลหลายๆพื้นที่เอามาตั้งเป็นราคารับซื้อ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ปอปามาประกาศรับซื้อเกี่ยวกับเหรียญ5 บาทหมุนเวียนเหรียญรัชกาลที่ 9 เป็น5 บาทหมุนเวียนเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ทั้งปีพ.ศ. 2530 แล้วก็ปีพ.ศ. 2531 ราคาที่ช่องของปอปาประกาศรับซื้อไปในคลิปนี้ท่านผู้ชมฮะเป็นคลิปวิดีโอล่าสุด ใครที่รับรู้รับทราบทางด้านราคาของเหรียญ5 บาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ไม่ว่าจะเป็นปีพ.ศ. 2530 และปีพ.ศ. 2531 หากท่านลองไปตรวจดูราคาของเหรียญในท้องตลาดทั่วไปแล้วใกล้เคียงกับ ราคาที่ช่องของปอปาประกาศรับซื้อไปในคลิปนี้ก็ <coughs> สามารถท่านผู้ชมฮะนะหากต้องการแบ่งขายก็สามารถติดต่อช่องของปอปาได้พิมพ์ P.PA333 แล้วอีกรายหนึ่งก็ PA119922 คลิปนี้ชัดเจนนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับปอปามาประกาศรับซื้อเหรียญ5 บาทหมุนเวียนเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ทั้งปีพ.ศ. 2530 และปีพ.ศ.
2531 อย่าลืมนะฮะใครที่มีหากต้องการแบ่งขายราคานี้ไม่แตกต่างจากท้องตลาดจนเกินไปนะก็สามารถติดต่อช่องของป.ปลาได้นะฮะโดยพิเศษที่สุดก็เป็นปีพ.ศ. 2531 เป็นเหรียญที่นับว่าเริ่มหายากแล้วท่านผู้ชมฮะยิ่งเป็นสภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้งานยิ่งหายากขึ้นทุกวันทุกวันนะแต่สำหรับปีพ.ศ. 2530 ก็ ท่านผู้ชมฮะใครที่มีรีบส่งนะฮะเพราะยอดจำนวนการผลิตเนี่ยออกมาค่อนข้างมากกันเลยทีเดียวนะป.ปลาก็ให้ราคารับซื้อเป็นที่ชัดเจนแล้วอ่ะใครที่มี คิดว่าตกลงปรงใจจะแบ่งขายได้ก็สามารถติดต่อช่องของป.ปลามานะฮะช่องของป.ปลาเป็นช่องรับซื้อเหรียญแล้วก็จำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญซื้อจริงๆแล้วก็ขายจริงๆโอเคเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ